ครับผมอู้ HybridCar นะครับวันนี้ก็พาชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการย้ายระบบไฮบริดหรือถอดระบบไฮบริดก็คืออันนี้เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่เรา ก่อนที่เราจะย้ายเนี่ยเราจะต้อง ทำการรื้อชิ้นส่วนและอุปกรณ์นะครับที่เดิมที่มาจากหัวตัด อ่าอันนี้ช่างก็กำลังถอด นะครับปกติเราจะพาดูตอนย้ายและรื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะพามาดูบ้างว่า ก่อนที่จะย้ายแล้วไปติดตั้งในตัวรถอ่ะมันเป็นเป็นเป็นมายังไงนะครับ มันจะเริ่มจากหัวตัดที่เราสั่งเข้ามานะครับจะเป็นหัวตัดเปล่าๆแบบเนี้ยเราก็ทำการรื้ออุปกรณ์พวกชิ้นส่วนที่อยู่ตาม body นะครับทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส นะครับแล้วก็พวกระบบเครื่องยนต์ คอนโซลตู้แอร์นะครับระบบไฟฟ้าสายไฟทั้งชุดเครื่องยนต์ ด้านในคอนโซลนะครับ เราก็จะแกะนะครับ เพื่อที่จะเอาไปติดตั้งในตัวรถ ที่เป็นไฮบริดที่เราทำการถอดแล้วนะครับ อ่าก็คือรถที่เราถอดรอเราก็จะถอดของเดิมที่เป็นไฮบริดออกหมดเหมือนกันนะครับ เราก็จะย้ายอุปกรณ์นะครับจากตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่คันนี้ก็คือจะวางเครื่องยนต์ สามพัน นะครับเครื่อง หนึ่ง เอ็ม แซด นะครับ อันนี้ก็พร้อมระบบเกียร์นะครับเราก็ยกทั้งแพนะครับเดี๋ยวเราจะยกขึ้นรถนะครับ อ่ะอันนี้เราดูคร่าวๆนะครับเราก็เลาะทั้งคอนโซลทั้งระบบไฟไปหมดแล้ว อ่ะ ก็คือตอนนี้ นะครับช่างก็ได้ทำการ เริ่มติดตั้งนะครับ จะเป็นพวกระบบเบรกนะครับ เดิมทีจะเป็นไฟฟ้าเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัว เอ บี เอส เป็นตัวธรรมดานะครับ เราจะย้ายตัว เอ บี เอส มาด้วย อ่านี่พวกชุดสายไฟตู้แอร์นะครับ อันนี้ของที่ถอดจากหัวตัดนะครับคือลูกค้าบางคนสงสัยว่าเรา ย้ายคือตัดหัวตัดมาใส่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับจริงๆเป็นการย้ายอุปกรณ์นะครับ จากตัวหัวตัดทั้งหมดนะครับอ่ารื้อมานะครับแล้วก็เอามาติดตั้งใหม่ในคันที่เป็นเดิมที่เป็นไฮบริดแล้วก็ถอดออกนะครับแล้วก็ย้ายทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกที่เป็นเครื่องยนต์ระบบเกียร์ ด้านในนะครับลองดูด้านใน ด้านในก็จะรื้อเหมือนกัน อ่า อ่ารื้อก็แต่ว่าเราจะเริ่มจากด้านนอกก่อน ก็คือ ย้ายทั้งหมดนะเพื่อที่จะเป็น ตัดระบบไฮบริด ออกเลยนะครับไม่ให้เหลือก็จะเป็นรถตัวรถธรรมดาละ
ลูกค้าคิดว่าเอาแต่เอาหัวเนี่ยออกไปเลยแล้วเอาหัว
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือ
จาก
หัวที่เราทำการ
ข้างนอกมาใส่เหมือนผ่าตัด
ที่ไม่ได้ใช้แล้วเราก็จะทำลายนะครับคือตัด ทิ้งไปเลยนะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นไฮบริดเหมือนกันแต่เป็นถอดเป็นวางเครื่อง
ถ้าทำแบบนั้น
สองจุดสี่ คันนี้อันนี้เสร็จละ
แม่ย่านางหายหมด นึกว่าถอดทิ้งไปแล้วก็หัวใหม่เข้ามาไม่ใช่
สองจุดสี่
เราเอาเฉพาะ เครื่องมัน
อ่าสำหรับท่านที่นะครับสนใจนะครับอยากจะวาง หรืออยากใช้รถตัว Alphard ตัวสิบตัวนี้นะครับแล้วสนใจนะครับ อ่าซื้อมาแล้วอาจจะ เริ่มกังวลเกี่ยวกับเรื่องค่าซ่อมระบบไฮบริดนะครับ อ่าที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับก็ถอดระบบไฮบริดมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สามารถวางได้สองแบบก็คือ ในส่วนของ สองพันสี่ร้อย ซีซี กับ สามพัน ซีซี นะครับ ก็ ลองปรึกษานะครับหรือว่าสอบถามก็ได้ว่าเหมาะ กับท่านลูกค้าเนี่ยใช้รถประมาณไหนนะครับขับมากน้อยเพียงใดนะครับเราก็จะได้ เลือกใช้เครื่องยนต์ให้เหมาะสมนะครับจะได้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมก็เราจะได้ใช้รถเอาผ่านของเราเนี่ย อีกต่อไปนานๆนะครับก็รถรุ่นนี้ก็ยังสามารถใช้งานและขับได้ดีอยู่นะครับผมสำหรับท่านที่ชอบตัวบอดี้ตัวสิบตัวนี้นะครับเรายินดีนะครับ ให้คำปรึกษานะครับผมก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมด้วยนะครับเราซ่อมรถระบบไฮบริด ครบวงจรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถอดยกเลิกด้วยนะครับ อู่ตั้งอยู่ที่วัชรพลนะครับตรงช่วงซอยหกแต่เราไม่ได้อยู่ในซอยนะครับติดถนนนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับก็ มีก็คือตั้งแต่ ไลน์ เว็บไซต์เบอร์โทรนะครับผม เราก็ ตอบ ทุกคำถามนะครับหรือว่าโทรมาสะดวกที่สุดนะครับผมจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็
ไปกดไลค์ กดแชร์
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
เป็นกำลังใจ ใน YouTube
ให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ลูกค้าได้ดูนะครับสำหรับท่านที่อยากรู้ในเรื่องไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้ครับถ้ามีโอกาสเราก็จะทำพูดถึงเรื่องที่ลูกค้าอยากให้เรานำเสนอนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมนะครับใช้รถไฮบริดคิดถึงเรานะครับผมอู้ไฮบริดคาร์ประเทศไทยขอบคุณครับ